สวัสดีครับ พี่จะไปไหน
กินไอติมกินไอติมกินไอติมไม่ได้เลยไอกินนะ
โอเค สวัสดีครับก่อน พี่ชื่ออะไร สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ อันนี้พี่สงกรานต์อันนี้พี่อะไร
พี่นิวพี่นิว
โอเคปะบ๊ายบา
ผม
ย
กินอย่างเนี้ย
มันสกปรกแล้ว
ไม่ใช่มันต้อง
มันคืออะไร เดี๋ยวดูก่อนดูให้ดูกล้องดูก่อน มันคืออะไรอ่ะ
นี่นี่ลูกตาปลอม
เยลลี่ลูกตาปลอมครับ
ไม่ไม่ใช่ อันนี้ลูกตาของจริง
อ๋อของจริงกินได้ใช่ไหม
ใช่
อืม
ไม่เนียนลองกิน
พี่เนียมไม่หิว
ลองกินนิดนะ
อย่าเนียมเดี๋ยวจะชิมเองชิมเองอย่าเนียมชิมเอง ไม่ฉีกไม่ฉีก อืม
นะ กิน เอาชิ้นเล็กๆก็ได้
ไม่ไม่ไม่เนี่ยไม่กินเนี่ยไม่หิว
เล็กๆ อืม เอาชิ้นเล็กๆอ้าปาก
เออ อืม เดี๋ยวเนี่ยจะไปทำพิซซ่าให้กินไปกินกันไหมกินพิซซ่าไหม
อร่อยรสแอปเปิ้ล
หรอ ไหนเอามาดูดิ
อย่างนี้ลูก
อ๋อ มันมีหลายอัน เออ
ของจริงมันกินได้เนี่ยรสแอปเปิ้ล
ไหน อ๋อ มันกินได้นะครับ
รสแอปเปิ้ล
โอ้เนมก็คิดว่าของปลอมกินบ่ได้เนาะ
รสแอปเปิ้ล
อ๋อ
โดนแกล้งแล้วลูกตาจริง
ใครแกล้งล่ะ พี่แกล้งพี่เนมเหรอ ใครซื้อมาให้อ่ะ
แม่ คือมาจากโรงเรียน
อ๋อ แล้วทำไมเนมเห็นทำไมเป็นสีแบบมันไม่น่ากินแล้วอ่ะ
มันทำมาจากขี เขียวขีดำแล้วก็ขีขาว
อ๋อ ไหน อืม
น่าน่ากินไปรสแอปเปิ้ล
อ๋อ
ถ้าแข็งแข็งถ้าแข็งแข็งมันก็จะคือของปลอม
แล้วถ้ากินเยอะมันจะเจ็บท้องไหม ฮะ ถ้ากินเยอะแล้วมันจะเจ็บท้องนะ ใช่ไหม ไม่ใช่ แล้วเมื่อแล้วเมื่อคืนนี้น้องตื่นตีสองมากินข้าวเหรอ ตื่นตีสองมากินข้าวเหรอ หิวข้าวมากเหรอ ใช่ กินกับใคร
กับพี่นิว
กับพี่นิว โอเค เดี๋ยวนี้ไปทำพิซซ่ากิน ไป ไปทำพิซซ่ากินกัน
ลูกตาหลุด
ไป ไปทำพิซซ่ากินกันครับ กินพิซซ่าเสร็จแล้วก็ยังไม่พอต้องมา
เนี่ย
ซื้อไอติมอีกพาเด็กมาซื้อ
อันนี้อันนี้ขายอยู่โรงเรียน
โอเค โอ้โห ได้
ไอติม
แต่พี่จะกินไอติมอันไหน อ่ะ ช็อกโกแลตนะมันเป็นช็อกโกแลตนะไม่ใช่โคลานะครับ
กินมันก็ยังเป็นไอติมที่น้องชอบกิน
โอเค
น้องชอบ
เออ อ่ะพี่นิวจะเอาไหน
ไม่กิน
พี่นิวไม่กินไอติม
อืม
เอาอีกไหม
ไม่เอาอีก
ไหน พี่จะกินอะไรอีก โอเค สงกรานต์จะกินอะไรกินอันนี้ไหม ฮะ บอกกินมาม่าเด้อมาม่ามันเจ็บท้อง
ใครอะ ใครอะตกใจหมด ใครอะตกใจ อุ้ย ของไลน์มาบ้า เฮ้ยทำไมคนเจอ ไหนอะเนียน พี่แนม
ครับ
ดูหน่อยว่าใครยิงอ่ะดูหน่อย
ไหนดูยังไงล่ะเนมก็ดูไม่เป็นแล้วก็เนมเล่นเกมไม่เป็นอ่ะ
ถ้าขึ้นสีแดงแล้วว่า
อุ้ย
โอ้ย
ไหนเนมไม่เห็นสีแดงเลยสักอัน
แล้วไม่แล้วเมื่อกี้ใครยิงอ่ะ แล้วเมื่อกี้ใครยิงอ่ะ
ตรงนี้หรือเปล่าสีแดงเนี่ย
ก็บอกครั้งนั้นอ่ะ
เขตปลอดภัยอะไร เออนั่นไงสีแดงแล้ว
ไม่เอา โอ๊ย ลบไปไปไป แต่น้องยังเล่นคนเดียวไม่เป็นนะ เฮ้ย เฮ้ย หัวแตก ต้องพันใหญ่เลย มียาให้เก็บไหมนะตรงนี้ พี่แนม เดินเดินไปตายเถอะไอ้พวกโง่ไปโดนโวเถอะ
หืม
เนี่ยถ้าคนเดินไปโดนหัวตรงนั้นนะตายบอกเลย
เหรอ
ตายบอกเลย
แล้วแล้วแล้วใครสอนพี่เล่นเกมเนี่ยฮะ ใคร
พี่ดิวพี่ดิว
พี่พี่นิวสอนเหรอ
ยิงขังเขาจะระเบิดนะ ระระเบิดระเบิด
อุ้ยโอ้นั่นไงสีแดงมาใช่ไหม
อะไรปุ่มไม่ใช่ ยิงยิงยิงขังระเบิด
อ๋อยิงถังระเบิดให้มันระเบิดใช่ไหม
ใช่ระเบิดแล้วพออยู่ในบ้านนั้นแล้วออกมาโดนระเบิดตาย
อ้าว อ๋อก็คือคนที่อยู่บ้านหลังนั้นก็จะตายใช่ไหม
ถ้ามีระเบิดแล้วแล้วก็ปาไปในบ้านแล้วเขาก็จะ ตาย
อ่ะไป
เดี๋ยวก็ตายเองพี่
แล้วทีนี้เราจะชนะไหมเนี่ย
ไม่หรอก
ไม่รู้เหรอ
ไม่รู้ใครจะไปรู้
เราต้องเดินไปหาคนใช่ไหม
แล้วคนอยู่ไหนบ้าง ถ้าเรายิงระเบิดเขาไม่โดนตัวเองได้ด้วยนะ
เอ้ยแล้วถ้าถ้าเรายิงระเบิดตรงนี้แล้วเราก็จะตายไหมเนี่ย
ตายเลย
อ้าวนี่ไงมันมีมันมีปืนเราต้องเก็บปืนหรือเปล่า
แล้ว แล้วต้องหากระคุณยังเดียวดิว่องว่อง โอ้ย เราตายก่อนแน่เฮ้ย โอ้โดนบง
อุ้ยกระโดดน้ำ
เนี่ย
อุ้ยมันว่ายน้ำเป็นไหมนะ เอาแลนแลนอยู่ในน้ำกระเป็นปะเนี่ยเออมันว่ายน้ำได้อยู่
ทำไมขี้วง
เอ้าเกมอย่างมาดีแฮะ เกมอะไรพี่นี่ทำนะ
พี่ไฟ
เกม Free Fire พี่นี่เล่นเป็นไหม
ไม่รู้ไอ้ต้องต้องเดินไปขี้วง เราตายแล้ว วงวงมันก็เร็ว
พี่พี่พี่หิวข้าวไหม
โอ้โอ้
ฮะ พี่หิวข้าวไหม
ไม่ถึงแล้ววงอ่ะ
โอ้วาวดำกับวาวดำ
นายนาย
หิวข้าวไหม
ยัง
ยัง
ทำไมวงเร็วยัง ไม่ยาวะ
แล้วแล้วพี่มีการบ้านไหมเนี่ยพี่ทำการบ้านหรือยัง
ไม่รู้
ไม่รู้ อืม
ถ้าถ้าอยู่ในน้ำถ้าอยู่ในน้ำน้อยมันจะ slow motion
มันจะ slow motion
ใช่ยืนวิ่งแบบช้าๆหน่อย
โอเคเฮ้ยนั่นไงมันมีสีแดงจะยิงหัวมันหรือเปล่า
ไม่ใช่ ถ้ายิงหัวขอคีถ้ายิงหัวนะแตกทีเดียวบอกเลย
อะไรแตกหัวแตก
หัวแตกทีเดียว หัวเรานี่เลยจะแตกใครบอกกระดอกอะ
แล้วถ้าสมมุติว่าถ้าโดนยิงหัวก็จะตายเลยใช่ไหม
ใช่ถ้าเราใครหมวกกันน็อกอยู่แล้วเราไม่ตายค่ะหมวกกันน็อกกายเราตาย ถ้าหมวกกันน็อกเรา หมวกกันน็อกเราพังได้แล้วก็คนยิงเราหัวแตกตาย
โอ้
ไอ้พวกวีมันก็ตามไปจัง เอ้าพวกวีกับพี่เดิมหลุดดิ่งเลย รออยู่ดี
ทำไมมันไม่มีคนให้เรายิงเลยล่ะ
เอออันนี้ปืนใหม่นะปืนใหม่ของ Free Fire
โอ้แปลว่าเราได้เล่นปืนใหม่ของ Free Fire เลยใช่ไหม
มันชาร์จเลย
ฮือ
พามือ พามือ
เออสงกรานต์อย่ามาเก่งแท้
ไป ไป พามือ
เอานั่นเดี๋ยวคนน่ะ
เออ
เออ คนไทยเอ้ยเออว่าตัน
เอา
เฮ้ย
ไป
มันตายแล้วนะ
แตก
แตกคืออะไร
หัวแตก
อ๋อก็คือมันตายใช่ไหม แม่นบอ
อืม ใช่ เขาไม่ได้พี่ว่าไว้ มันไหมเอ้ยไม่ยากไม่ยาก พันยา
คืออะไรอ่ะ
พันยาพันยาให้เลี่ยนไม่ลด
อืม พี่พี่อยู่ปออะไร
ปออะไรไม่รู้
ไม่รู้ พี่อยู่อนุบาลอะไร เอาตังค์ไปให้แม่นะเอาไปเอาตังค์ให้แม่แล้วก็ให้ย่านะ โอเคไหม
ตั้งหางแค่
เอาเก็บไว้กระเป๋าตัวเองเหรอ
ใช่
ใช่ ไม่ให้แม่แล้วเหรอ โอเค bye bye ก่อน bye bye ก่อนหันมา bye bye ก่อน bye bye ขอบคุณนะครับสวัสดีครับก่อน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่
สวัสดีครับก่อน
ไม่
ดีครับดีครับ
ไม่